ครับสวัสดีครับผม Phaisan นะครับวันนี้เราอยู่กันที่หน้าเมืองนครพนมนะครับเราจะ เข้าไปที่ริมฝั่งโขงนะครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปดู งานไหลเรือไฟนะครับ ครับก็เดินไกลพอสมควรนะครับคนเยอะมากครับคนเยอะมากๆเลยนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ขนาดห้าโมงกว่าๆนะครับ ผมจอดรถไปไกลพอสมควรเลยนะครับ คนเยอะมากเขาบอกนะครับ นะครับฝั่งนี้ก็เยอะนะครับนี่ นะครับเราจะไปทางไหนดี ตรงไปนี่นะครับตรงไป ครับคนก็เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ ร้านค้าก็มี มีเยอะมากๆครับ นะครับ ตรงนี้ อ่าพอที่จะ อ้าวผมเห็นเขาเล่นอะไรตรงนี้ถ้าเขาวางขวดนะครับนี่ นะครับก็มีโชว์ให้ดูนะครับนี่ นะครับ ครับเขาโชว์การวางขวดนะครับนี่ นะครับ ครับ ก็ คนเยอะมากเลยครับคนเยอะนะครับแล้วก็ ร้านค้าก็เยอะนะครับร้านค้าก็มีหลากหลายเลยนะครับนี่นะครับมีเป็น ทะเล นะครับเป็นอาหารทะเลตรงนี้ครับ ครับ ครับมีหลายอย่างนะครับ เยอะมากๆนะครับ คั่วเกาลัดครับเด็ก ครับ มี ของฝากขนมหวาน เยอะ เต็มเลยครับนี่ครับ ครับนี่ขนาดเพิ่งห้าโมงเย็นนะครับคนเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคนนี่มุ่งไปที่ริมโขงนะครับเพราะว่าจะมี การไหลเรือไฟประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังเดินไปริมโขงนะครับ ก็เดินมาไกลพอสมควรนะครับ อ๋อยังไม่ถึงเลยครับคนเยอะมากๆเลยครับคนเยอะมากนะครับแล้วก็ ร้านนี้ก็เยอะมากเลยนะครับร้านขายของ นะครับมีทั้งอาหารมีทั้งเสื้อผ้าเต็มไปหมดนะครับนี่นะครับ นะครับก็จะให้เห็นบรรยากาศของร้านขายของนะครับ นะครับร้านนี้เป็นร้านหมูย่างครับ หมูย่างครับน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นะครับ ครับ ครับ ของขายเยอะมากนะครับของขายนี่เยอะมากเลยนะครับ คนก็เยอะครับ นะครับ ครับ ครับอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวจะถึง ริมโขงแล้วนะครับใกล้จะถึงริมโขงแล้วครับ ครับก็หาช่องว่างเดินหลีกมาได้นะครับ คนเยอะมากๆครับ ครับตอนนี้ผมเดินเลี่ยงออกมานะครับได้ช่องว่างนะครับใกล้จะถึงฝั่งโขงแล้วครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ นะครับ อ๋อ ถึงแล้วครับอยู่ข้างหน้าเรานี่เองครับ ครับบรรยากาศกำลังดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไป ริมแม่น้ำโขงนะครับจุดที่เขาจะปล่อยเรือไฟกันตรงนี้นะครับ นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นจุดปล่อยตรงนี้หรือเปล่านะครับ ครับ นะครับ อ่า นะครับ ออกมาครับ ก็ ก็จะมี คนมาจับจองพื้นที่นะครับที่จะ ดูการไหลเรือไฟนะครับ เต็มเลยครับนี่ นะครับ คนเยอะมากๆเลยครับนี่ครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ครับ ก็บรรยากาศริมโขง ในตอนเย็นนะครับ นะครับ
ไม่เห็นนะมันใส่แว่น
ครับก็ ทุกคนก็จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งนะครับ ครับถ้าช้าก็จะเต็มนะครับนะครับ ครับนี่ นะครับบรรยากาศ นะครับ ครับก็บรรยากาศนะครับให้เห็นนะครับก็ในลำน้ำก็จะมีเรือ วิ่งอยู่สองลำนะครับ ทางด้านนี้ นะครับ ครับ
ไข่ปีกมันอ้วนหน้า
อืม อืม ครับตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับใกล้มืดแล้วนะครับ ก็ คิดว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเขาคง ปล่อยเรือลงมานะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับแต่ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศ ริมโขงไปนะครับ ยามเย็นนะครับก็จะมีเรือล่องนะครับตรงนี้นะครับ ครับก็เป็นอะไรที่สวยงามครับ นะครับก็อากาศไม่ร้อนครับ ข้อทั้งวันคืออากาศไม่ร้อนเย็นสบายๆนะครับเนี่ยแล้วก็ลมพัดไม่แรงครับลมพัดไม่แรงนะครับ ครับ
แก้มห้อยเลย
ครับก็เดี๋ยวเราจะเดินไปทาง ลาน พญาสัตตนาคราชนะครับ ตรงนู้นก็จะเห็นได้ชัดหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็คนเยอะครับ ก็ลองลองไปดูนะครับ เดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ครับ โอ้ นะครับ ครับ ตรงนี้ก็คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับไม่ไม่เหมือนกับ ตรงที่เข้ามาครั้งแรกบริเวณตรงนู้นนะครับ นะครับตรงนู้นคนจะเยอะ เห็นไหมครับตรงนู้นคนเยอะ
ไม่ได้ยืมเก้าอี้
นะครับ
ไม่ได้เอาเก้าอี้มาให้พ่อไว้นั่ง
ครับ ไป ลงไปดูตัวอื่นต่อนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ จะเอาไปตรงไหนกันจะไปดูตรงไหนกัน
เราจะไปเดินไปเรื่อยๆจนถึงหน้าลานพญานาค
อ๋อ ได้เลยไปไป
เขา
ไป อ่า ครับ ครับตอนนี้ผมเข้ามาเดินในตลาดคนเดินนะครับ ถนนคนเดินตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับ หอนาฬิกาข้างหน้าเรานะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปถึงลานพญาสัตตนาคราชนะครับ เราจะไปดู ไหลเรือไฟ บริเวณนั้นนะครับ ครับเมื่อมา ที่หน้าเมืองนครพนมทุกครั้งนะครับก็จะ ไม่พลาดนะครับบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญนะครับของหน้าเมืองแห่งนี้นะครับ นะครับก็คือบริเวณ หอนาฬิกาครับหอนาฬิกานะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ บริเวณ ลาน พญาสัตตนาคราชนะครับ ครับก็บริเวณถนนคนเดินก็คนเยอะนะครับนี่ครับ ของขายดีด้วยครับร้านซูชินี่คนเข้าแถวกันเต็มเลยนะครับ นะครับ ก็มีร้านเนื้อย่างอะไรต่างๆก็ นะครับ ครับก็คนเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ ผมยังเดินไม่ถึงลานพญาสัตตนาคราชเลยครับเพราะว่าคนเยอะนะครับนี่ คนต้องค่อยๆหลีกกันไปนะครับคนหลามไหลด้วยครับนี่นะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวก็ต้อง แวะดูร้านขนมหน่อย นะครับ ก็มาเจอ ร้านขนม นะครับร้านขนมไทยนะครับ นะครับนี่นะครับ ครับผมครับ
อยากกินขนม
ครับ ครับ น้องเขาก็กำลังขายอยู่ นะครับ ครับ
พ่อจ๋าหม้อแกงนู่น
เอามาแกงนู่นก็ได้นะ อันนี้ก็ได้เนี่ยหม้อแกงนี้ก็ได้นะหม้อแกงอันนี้ก็ได้นะครับ
น้องอันนี้ถาดหนึ่ง
นะครับ ครับ
ถาดหนึ่ง คืออะไรนะ ยังไม่ได้กลับอ๋อเมื่อวานเดี๋ยวจะมีโดรนได้ได้ไปยังครับตอนแล้วประมาณหกโมงครึ่ง
ยัง ประมาณหกโมงครึ่งใช่ไหม
ครึ่งไปรอแลนด์มาร์คได้เลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับก็ ยังไม่ได้กลับเลย
นมแกงถั่วกล่องนึงนะครับ
<laughs> ครับผมครับ
อันนี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ก็สังเกตร้านขนมไทยตรงนี้นะครับ อ่าผมเคยมาทำคลิปไว้ครั้งนะครับ
ครับแล้ววันหลัง
ร้านนี้
อยาก
น้องเขาจะขายดีมากๆเลยนะครับ
อ๋อ
นะครับขายดีมากๆเลยนะครับ
อ๋อ
นะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับที่ ลูกค้าเต็มเลยนะครับดีครับดีสวัสดีครับดีนะครับ
ขนมไทยข้างศาลเจ้าพ่อ
อ่าครับผมครับ
ครับเชิญมาลองได้นะครับ
ครับผมครับ ครับ นี่ครับ
เอาอะไรเพิ่มไหมครับ ขนมถ้วยไหมครับ
อืม
ได้ครับ
ครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูโดรนกันต่อครับ
ลูกละสิบสองบาท
ครับผมก็ใกล้จะถึง ลานพญาสัตนคราชแล้วนะครับ คนเยอะมากๆเลยนะครับ ของก็ขายดีนะครับ คนเยอะของก็ขายเยอะครับ คนเดินเต็มเลยครับนี่ เต็มถนนไปหมดเลยครับ
พูดอยู่ไกลเลย
ครับ เดี๋ยวเราจะออกไปตรงลานตรงนี้นะครับ ครับเราก็มา ใกล้ถึงลานพญาสัตนคราชแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราคง อรอดูเรือไฟบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้น่าจะเห็นนะครับนี่ นะครับ ครับ ครับด้านบนก็คนเยอะครับ นะครับ คนเยอะ นะครับ ตรงนี้น่าจะคึกคักที่สุดนะครับ
ครับก็บริเวณนี้นะครับมี การแสดงบนเวทีนะครับหลากหลายมากเลยนะครับนี่ มีศิลปินและดารามาขึ้นเวทีด้วยนะครับค่ำคืนนี้ครับ ครับเราก็เดิน มาที่องค์ พญาสัตนคราชนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเขาบินโดรนกันครับ ต้องไปดูครับบินโดรนครับ ครับบนในบริเวณนี้นะครับก็ยังมีการแสดงของบนเวทีอยู่นะครับนี่ด้านหน้าของเรานี่นะครับ ครับคนเยอะมากเลยครับนี่ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะแทรกคนเข้าไปด้านหน้าเวทีไม่รู้จะเข้าถึงหรือเปล่านะครับรู้สึกว่าคนแน่นมากๆเลยครับนั่น ครับตอนนี้ โดรนเขาเริ่มบินแล้วนะครับนี่ มีโดรน บินและว่าแปรขบวนนะครับแปรขบวนเป็นรูป ต่างๆนะครับ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นรูปของพญานาคนะครับ ครับแล้วต่อไปก็จะแปลงเป็นอะไรครับ ครับนี่เป็นการแปรขบวนของโดรนนะครับบินอยู่บนท้องฟ้านะครับนี่ อ๋ออันนี้เป็นพระพุทธรูปครับเป็นรูปของพระพุทธรูปนะครับ ครับก็สวยงามครับ นะครับนี่ก็เป็นการบินโดรนนะครับบินโดรนนะครับ สวยงามมากๆเลยครับนี่ นะครับอันนี้ก็เราก็ต้องออกมาไกลๆนะครับถึงจะจับภาพได้ชัดนะครับ ถ้าอยู่เราอยู่ใกล้ๆก็จะ มองไม่ค่อยชัดเลยครับหรือว่าเป็นรูปร่างเนี่ยมองลำบากนะครับ อันนี้ก็ต้องถอยออกมาไกลพอสมควรนะครับ ครับจะเป็นรูปอะไรต่อครับนี่ ครับก็เป็นรูปอักษรนะครับ เป็นข้อความนะครับอย่างที่เห็นนี้นะครับ ครับต่อไปก็คงจะเป็น อ่าเป็นการไหลเรือไฟแล้วละครับต้องตามชมครับ
นะครับก็เรือไฟก็ไหลมาแล้วครับนี่ ครับ
เดี๋ยวให้มันมาใกล้ๆก่อนก็ถ่าย
ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระทงสายนะครับกระทงสายก็จะ ไหลมาจากด้านหน้านะครับ ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรือไฟนะครับนี่ นะครับลำแรกของวันนี้นะครับ
ครับก็เป็นอะไรที่สวยงามนะครับ ก็ต้อง ใช้กล้อง ที่ซูมได้นะครับซูมเข้ามาถึงจะเห็นภาพนะครับ ครับก็สวยงามครับ ครับที่ภาพที่เห็นนี่นะครับยังไม่ใช่วันจริงนะครับ ผมไปวันนั้นน่าจะเป็นวันที่สามครับวันที่สามนะครับ ยังไม่ใช่วันจริงนะครับเสียดายครับวันจริงไม่สามารถไปได้นะครับ ครับก็เป็นการจุดพลุนะครับไกลๆนู้นนะครับนั่นเห็นไหมครับ นั่นนะครับเป็นการจุดพลุครับกลางแม่น้ำโขงครับ นะครับนะสวยงามมากๆเลยครับ ครับ สวยงามครับ ครับก็ขนาดยังไม่ใช่วันจริงนะครับก็ยังสวยงามขนาดนี้นะครับผมคิดว่าวันจริงเนี่ยจะสวยงามมากๆครับเพราะว่าเขาจะปล่อยมา อ่าเป็นระยะระยะนะครับ ก็ผมก็เสียดายนะครับไม่สามารถที่จะมาวันจริงได้เนื่องจากติดภารกิจบางอย่างนะครับ ครับก็ถือว่าได้ชมแค่นี้ก็เป็นบุญตาสำหรับผมแล้วครับ นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็ คิดเห็นเป็นอย่างไรครับก็ลองไปเที่ยวดูได้นะครับไปเที่ยวดูได้ นะครับ ครับก็เป็นภาพที่ ประทับใจสวยงามนะครับ และเป็นครั้งแรกของผมด้วยนะครับที่ได้ มาสัมผัส ที่นี่ในงานไหลเรือไฟนะครับ
แล้วมันจะไปถึงที่ไหนอะสงสัย น้ำล้างก็ได้ นิดเดียว ร้อยไม่ก็ห้าร้อยอ่ะบางคน ประมาณ สามแล้วก็แค่สองชั้น